พ่อพันธุ์หนึ่งตัวนี้สามารถจะมีเมียได้ประมาณถึง20ได้แต่เราไม่ได้แต่เราไม่ได้
แต่เราไม่ได้
โอ้อยากเป็นไก่เลย
<laughs>
<laughs> ทำอะไรฮะเนี่ย
กำลังเช็ดน้ำไก่ครับ
เช็ดน้ำไก่ทำไมต้องเช็ดฮะ
ครับ ก็คือเราต้องดูแลแบบผิวพรรณเขาให้เขาแบบว่าคลายร้อนแล้วก็มาเช็คดูสุขภาพเขาว่าเป็นยังไง
จริงหรือเปล่าโอ้โหนี่ชนมากี่ไฟต์แล้วฮะตัวนี้ประมาณ
ใช่ครับ อันนี้ชนมาทั้งหมด4ไฟท์ครับ
4ไฟต์
4ไฟท์
ชนะ
ชนะ3ครับแพ้1 แต่ว่า
3แพ้1บ้างอย่างนี้ไหม เขาบอกว่าถ้าไก่แพ้แล้วคือต้องหยุดชนเลยใช่ไหม
หยุดชนแล้วครับ
หยุดชนเลยเพราะมันจะจำได้
หยุดชนแล้ว ใช่ครับคือเนี่ยในช่วงนั้นเขาก็ถือว่าเขาสร้างชื่อเสียงทำคุณงามความดีให้เราก่อนหน้านี้แล้ว3เที่ยวแล้ว
โอเคพักผ่อนชิล
ต้องพักผ่อนทำหน้าที่ของพ่อพันธุ์แล้วแต่ว่าต้องสุขภาพแข็งแรงเพราะการที่จะมีทายาทเนี่ยมันก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีเพื่อที่ลูกของเขาได้ออกมาเนี่ยถ่ายทอดพันธุกรรมเขาได้ดีด้วย
โอ้คือเราต้องไม่ retire ตอนที่แบบว่าไม่ไหวแล้วเดินแบบว่าแย่แล้วนะ
ไม่ ใช่ครับ ดูแลเขาไปตลอดครับตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นนักกีฬายันตอนที่เขาเป็นพ่อพันธุ์
ครับ
นั่นแหละครับ
นี่เป็นไก่จากประเทศอะไรครับ
อันนี้ไก่ชนสายพันธุ์พม่าครับ
สายพันธุ์พม่านะฮะ
สายพันธุ์พม่าเดี๋ยวนี้จะเป็นที่นิยมครับเขาชอบไก่เขาเรียกว่าไก่ชนที่เป็นสีเยียสีเขาเหมือนตัวเมียสร้อยเขาจะเป็นแบบสร้อยกลมๆเหมือนตัวเมียอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
เดี๋ยวนี้ได้รับความนิยม
เขาบอกว่าคนเลี้ยงไก่นี่คือบางคนรักยิ่งกว่าเมียอีกนะใช่ไหม <laughs> จริงเปล่า
<laughs> ก็จะยิ่งกว่าเมียก็ไม่ใช่แต่ก็ต้องดูแลอย่างดีเพราะว่าเขา
<laughs> ก็คือดูแลดีแน่นอน
สร้างชื่อเสียงให้กับเราแล้วเขาก็เป็นเขาเรียกไปต่อสู้เพื่อเรา
ครับผม
ก็ต้องดูแลให้ดีครับดูแลให้ดี
มีไก่ชนกี่ตัวฮะตอนนี้รพีภัทรฟาร์ม
เกือบร้อยครับเกือบร้อยเกือบร้อย
เกือบ 100 นี่ คือไก่ที่ยังสามารถยังชนอยู่
ยังชนได้ครับแล้วก็มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วยรวมแล้วก็ประมาณเกือบร้อยครับภายในฟาร์ม
โอ้โห โอ้แล้วลูกไก่ล่ะฮะ
ลูกไก่ก็ที่นี่ก็เพาะไว้บ้างครับเพาะไว้บ้างไม่มากแต่ก็คือผมจะเปิดเป็นระบบลูกฟาร์ม คือจะให้พ่อแม่พันธุ์เข้าไปแล้วก็เมื่อเวลาเขาเพาะเสร็จเรียบร้อยเนี่ยแล้วก็เขาก็จะมาส่งเราตอนที่เป็นไก่หนุ่มไก่สาวอีกทีหนึ่งก็เพื่อสร้างรายได้ให้กับคนที่สนใจเกษตรกรที่เขาอยากจะเพาะพันธุ์แต่ว่าไม่ได้ไปชนเพาะส่งเราอย่างเดียวเพื่อสร้างรายได้ครับ
ครับ โอเคเลยอ่ะ
ครับนะ
ซึ่งตรงนี้พื้นที่ก็กี่ไร่ครับ
ทั้งหมด8ไร่ครับ
8 ไร่โอ้โหเต็มที่เลยจัดเต็มขออนุญาตเดินทัวร์สักนิดนึงนะฮะแล้วเดี๋ยวไปนั่งคุยกันต่อครับ
8ไร่ ได้เลยครับพี่ได้ครับ ได้ครับ นี่พ่อพันธุ์หลักที่นี่ผมใช้2ตัวนี้
2 ตัวเองเหรอ
2ตัวนี้
โอ้
พ่อพันธุ์1ตัวนี้สามารถจะมีเมียได้ประมาณถึง20ได้
โอ้โห
แต่เราไม่ได้แต่เราไม่ได้
แต่เราไม่ได้
โอ้อยากเป็นไก่เลย
<laughs>
<laughs> มีไก่พม่ามีไก่ไทยด้วยไหมครับ
ไก่ไทยมีน้อยครับคือจะมีแบ่งพรรคพวกมาเลี้ยงบ้างแต่ที่เนี้ยสายพันธุ์หลักจะเป็นพม่า
ผมได้ข่าวมาว่าคือไก่พม่านี่จะเป็นแบบตีแบบโหดสายดุหน่อย fighter ถ้าเป็นไทยนี่จะเป็นแบบมวยฝีมือป่ะ
ก็พม่านี่จริงๆเป็นมวยฝีมือนะครับพม่าเนี่ยเป็นบางทีเป็นมวยวงนอกแต่ไก่ไทยเนี่ยเป็นไก่ที่โหเป็นมวยเข่า
อย่างงี้ไหม เหรอ คือจับ
จับตีใช่ครับเป็นมวยเข่ามวยวงในแต่พม่าจะเป็นมวยวงนอก
กดนี่
ซึ่งที่เนี้ยสายพันธุ์ของผมก็จะเป็นมวยวงนอกคือไม่ปะทะด้วย
เหรอ
หาโอกาส ชิ่งเตะ ออกเหลี่ยมออกเหลี่ยมออกลีลาเพื่อที่จะหาช่องออกอาวุธของผมเป็นอย่างนั้นไก่ที่นี่จะเป็นอย่างนั้นครับ
สุดยอดน่าสนใจนะอยากเห็นการฝึกแล้วอะ
ครับ
<laughs>